กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนมาพบปอกับบ่าวเพชรเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้อง มื้อนี้ บ่าวเพชรมีเมนู ปี้งกบพี่น้องนี่ ปี้งกบน้อย แซ่บๆไปการเมื่อคืนนี้พี่น้อง ได้กบ สิบสาวโตนี่แหละพี่น้อง นี่ ก็มีแจ่ว ตามนี้พี่น้อง มานะครับ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนมากินข้าวนำกัน นำบ่าวเพชรเด้อพี่น้องมามา แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มีข้าวเหนียวพี่น้อง นี่มีข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวร้อนๆ มาเด้อครับมาเด้อครับแซ่บๆนำกันเลยเด้อพี่น้อง นี่ไข่พี่น้องไข่ไหม อืม มันพี่น้อง มันเลย แซ่บ ฝนตกเมื่อวานนี้แห้งแห้งพี่น้อง บ่ฮู้ว่า ทาง ฝั่งไทยสิตกคือกันบ่พี่น้องเมื่อวานนี้ ของลาวตกแห้งครับพี่น้อง มันแซ่บ เผ็ดเผ็ดอยู่ขนาดพี่น้องเผ็ด เผ็ดมาก บรรยากาศหลังบ้านพี่น้อง นี่ อยากกระปิดเอาพี่น้องมะม่วง ปลูกหลังบ้าน หากระหมากพี่น้อง หมากลกๆพี่น้อง หมากใหญ่ค่ะ มื้อนี้บ่ค่อยแดดปานใดพี่ พอดี มื้อวานแดดแท้แดดว่า ทั้งแดดทั้งอ้าวพี่น้องเมื่อวานนี้ ตัวนี้กรอบแฮงพี่น้อง อืม คักๆพี่น้อง กินแกมเหล้าพี่น้องเนี่ยเป็นสกายพี่น้อง อืม กินแกมเหล้าแกมยางพี่น้อง สุดยอดเลย กบนี่สามารถเฮ็ดได้หลายเมนูนะพี่น้อง ปิ้งก็ได้ ป่นก็ได้ หรือหมกก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นว่า ของแซ่บขึ้นกับผู้มักพี่น้อง อืม